เป็นตาฮักค่ะน้องวีจิเขินไม่เบาคุณพ่อศรรามชมว่าสวย นับได้ว่าเป็นสองพ่อลูกที่มีความสนิทสนมกันอย่างมากนะคะศรรามเทพพิทักษ์พระเอกที่มาจากทางช่อง 7 กับน้องวีจิลูกสาวเพียงคนเดียวหลังจากหย่ากับภรรยาในสิทธิ์การดูแลลูกเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ งานนี้ในทางด้านของคุณพ่อศรรามเองนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์เป็นโมเมนต์น่ารักค่ะในโอกาสแม่ลูกมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ FC ติดตามกันอยู่เรื่อยๆล่าสุดมีความน่ารักระหว่างพ่อลูกกันบ้างค่ะ เมื่อทางด้านของพระเอกหนุ่มศรรามเนี่ยกำลังนั่งเล่นกับลูกสาวดูรูปเพลินๆพร้อมกับถามน้องวิจิว่าคนนี้ใครสวยจัง นั่นก็คือรูปภาพของน้องวีจิงานนี้บอกเลยว่าทำเอาลูกสาวถึงกับเขินยิ้มแก้มแดงเลยต้องบอกว่าคลิปดังกล่าวคุณพ่อเขียนแคปชั่นไว้ว่าเขินตัวเองค่ะ ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี #ซามูไรพ่อลูกอ่อนยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ